ลิง
อีมังคี
โอเค ไม่ให้สมบัตินะครับ
ครับ
อ่า อ่า กระต่าย
กระต่ายเล็บปิด
เสือ
ไทโอ
สิงโต
รถอ่อน
พูดไม่ได้ยินเลย
รถอ่อนครับ
ค่ะ
คารถยนต์
แวน
แวนรถตู้
บัส
บัสรถเมล์
ทรัค
แถวรถบรรทุก
อืม รถดับเพลิง
พระเอกอังกฤษ
รถพยาบาล
ฮับพิชอง
แอะรถพยาบาลแอมอะไร
แอมบูแลนซ์
อ่ารถตำรวจ
โพลิคา
เครื่องบิน
เพน
เครื่องบินเลยนะ
เครื่องบินแอร์เพ
จรวด
รถเตะ
อืมเดี๋ยวนะ จักรยาน
ไบซิเคิล
อืม อันนี้ให้รางวัล <laughs> แม่ถามไม่ได้แล้ว